ดีค่ะ วันนี้เรานะคะก็จะมารีวิวกระปุกออมสินนะคะ ถ้าใครอยากเห็นหน้าตาของมันแล้วก็ เราจะเปลี่ยนหน้าตาได้ค่ะ มาดูกันนะคะ เหมือนเหมือนเวทมนต์มาก นี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะคะ นี่เลย ถ้าเราอยากหยอด เรามาหยอดกันเลยค่ะ กดถ้าใครอยากกดไลค์น้องเพลง กดมาที่ดังเพลง แล้วจากนั้นก็หยอดกระปุกออมสินของคุณเลย ตอนนี้เรามาหยอดตอนนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าไม่มีเงินหยอดมันจะเป็นยังไงอะคะ
หน้าเศร้านะคะ
ไหนทำยังไงคะหน้าเศร้าไม่มีเงินซื้อนมทำไงคะเออแล้วหน้ากระปุกออมสินทำยังไงไหนดูดิขอดูหน้ากระปุกออมสินหน่อยไม่ใช่หน้าคนนะ
เย้
เอาหมุนได้เปล่าร้องไห้เงเง
เย้
แล้วถ้ามีเงินหยอดมันเป็นยังไง
เนี่ยโอ้โหหลุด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 แล้วหลุดแล้ว โอ้ยไม่ได้ค่ะ
ตอบได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ตอดบ๊ายบาย อากาศหน้าเจอใหม่นะคะมา.